สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์ภูสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนภัสบุญช่วยแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอาชิระวงศ์ธรรมครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิมาทองราชค่ะ
เดี๋ยวนะพูดแล้วใช่ไหมลูกอ่ะทีนี้ภาพที่หนึ่งอ่ะเป็นภาพ
ภาพใส่เสื้อผ้า
คนใส่เสื้อผ้าก็คือร่างกายของเราที่มีเสื้อผ้าใช่ไหมลูก
แรกเลยค่ะ
อ่ะใส่อะไรอีกนอกจากเสื้อใส่อะไรอีกลูก
ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้ากางเกงใช่ไหม
กางเกง
อ่ะพอถอดเสื้อออกจะเป็นอะไรคะลูกนะคะ
ถอดเสื้อออก
จะมีกางเกงใน
จะเห็นกางเกงในเห็นอะไรอีกลูกถอดเสื้อออกเห็นอะไรอีก
เห็นนมแล้วก็สะดือ
เห็นนมกับสะดือด้วยอ่ะต่อไปพออ่ะมองทะลุเข้าไปข้างในจะเห็นอวัยวะอะไรบ้างลูก
สมองค่ะ
สมองอ่ะสมองอ่ะอะไรอีก
กระจก
เห็นสมองเห็นอะไรอีกคะข้างในร่างกายเรา
สมองแล้วก็ปอด
ปอด
เห็นปอดอะไรอีก
หัวใจ
เห็นปอดแล้วเห็นอะไรอีกลูก
หัวใจ หัวใจค่ะ
เห็นหัวใจ มีอะไรอีกคะมีอีกไหม
ตับ
มีตับมีอะไรอีกลูก
ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็ก
ลำไส้เล็ก
ลำไส้ใหญ่ค่ะ
อ่าหมดหรือยัง
ปอดไต
ปอด
ไตค่ะ
ตับไตด้วย
กระเพาะอาหาร
หมดหรือยัง
อาหาร
กระเพาะเออเก่งเก่งเก่งมีกระเพาะด้วยหมดหรือยังคะ
หมดแล้วค่ะ
อ่ะจบการนำเสนอ one two three
ขอบคุณค่ะ